กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meh Nong Duean เช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า บรรยากาศในตอนเที่ยง เที่ยงก็บ่แม่นเที่ยงบ่ายพี่น้องบ่ายสามโมงเนาะ เจ้เพิ่นให้พัก เจ้เพิ่นให้พักสามสิบนาทีพากันนั่งเซานำร่ององุ่น เด็ดองุ่นมื้อนี้ป๊าดมื้อนี้ได้สามอ่า อากาศ ตอนเช้าน่ะหนาว หมอกตกแรง สวยมาปัดร้อนพี่น้องเอ้ย โหดอ่าผู้ชายเพิ่นก็นั่งพักผ่อนมื้อนี้เจ้เพิ่นให้เฮ็ดเวียกร่วมกันเนาะเพราะว่าสวนเป็นสวนใหญ่ เจ้เพิ่นก็เร่งเพราะว่าองุ่นเริ่มอ่า เด็ดยอดบ่ทันแล้ว เพราะว่าเพิ่นมีหลายสวนพี่น้องเอ้ยทางข้างเพิ่นก็เป็นภูเป็นอ่าภูเขาเป็นเขา สวนนี่แม่นอยู่ร่องของเขาพี่น้องเอ้ยข้าง ข้างเบื้องขวามือก็เป็นเขาข้างใต้ก็เป็นเขา เขาก็ สูงเติบอยู่พี่น้องเอ้ยป๊าดมีแต่อัน หม้องอันหมูป่ามาขวาดเต็มอันนี้เป็นดอกขององุ่น กล้องบ่ค่อยซูม ว่าพื้นเขายังบ่จบพี่น้องเอ้ยป๊าดอันห้อยอัน หมูมันมาดุด เฮ็ดอ่าองุ่นไปก็เหม็นแต่กลิ่นขี้หมูมันลอยลงมาตั้งแต่ตีนเขา เบิ่งบรรยากาศในสวนอันองุ่น เจ้เพิ่นอยู่ทางเทิงพู้น ทางใต้พู้นก็เป็นผู้หญิงอะนะนั่งหงอยๆอยู่สองสามคน Meh Nong Duean ก็นั่งกับเอื้อยอีกคนหนึ่ง พากันนั่งเหงาเว้าพื้นกันหลังจากเจอแจ็กพอตไปพี่น้องเอ้ย เจ้โวยสองรอบแล้วมื้อนี้ รอบเช้าอ่าลืมเอาชุดกันฝนไปเพราะว่าเบิ่งในพยากรณ์อากาศเพิ่นบอกว่า บ่มีฝนมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ถือไป
ขึ้นขึ้นสิขึ้นน้ำหลัง
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนสิกลับบ้าน หลังจากเฮ็ดเวียกแล้ว อันเจ้เพิ่นโทรให้เถ้าแก่มารับเอา
ขึ้นรถเตรียมไปบ้าน
อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นก็สิไปซื้อกับข้าว กลุ่มผู้ชายไปซื้อกับข้าวให้เจ้พาไป แต่เราขี่รถเมือนำ เฮียพี่น้องเอ้ย ป๊าดงามอีหลีบรรยากาศ อันนี้เป็นอันทางกลับบ้าน นั่งอยู่ท้ายรถ มีแต่เขาอยู่ตามร่องเขา สวนองุ่นก็สิอยู่อ่าตามร่องเขาพี่น้องเอ้ย นำตีนนำหอม เขาหอมภู บ้านเราเอิ้นว่าภูเนาะ ตีแถวตีนภู นี่เป็นทางกลับบ้าน เบิ่งแหน่ทางบ้านเพิ่นน่ะจั่งแม่นว่าเจริญ กลับมาฮอดห้อง
ถ่ายคลิปเองสิไปพาก
เตรียมเฮ็ดกับข้าว เพื่อนสาวเพิ่นสิแกงปลากระป๋องใส่เห็ด อันนั้นยายเพิ่นกำลังสิหุงข้าว แม่น้องเดือนหากะล้างจานหากะแล้ว ล้างอันล้างกล่องใส่ข้าว กวบไว้ หมู่เพิ่นก็สิแต่งกิน
เอาอาวุ้นเสร็จมายังไว้
แกงปลากระป๋อง ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแม่น้องเดือนถือมาแต่บ้านโลหนึ่ง เบิดแล้วเหลือสองถุงสุดท้าย
ในคนละคนละอย่างสองอย่าง ร่วมด้วยช่วยกัน
เชฟประจำเราพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอิ่มเลยบ่แซ่บดอกมื้อนี้ป้าเฮาก็ใส่ผักใส่เห็ดปานนี้ยังว่าเส้นน่ะใส่อันเดียวก็
บ่ได้เปิดเสียงให้ฟังเจ๊แหม่มก็จับหยังขึ้นมาก็สะออน จับเห็ดดอกใหญ่ขึ้นมาก็สะออน
บ่หมายถึงว่าเห็ดเข็มก็เป็นก้อนบัดนี้เห็ดอันนี้ผัก
เจ อ่า เชฟประจำตำแหน่ง พอได้อิ่มท้องอิ่มไส้ก็นำเชฟนี่แหละพี่น้อง เราเป็นผู้ช่วยเพิ่น พอได้ล้างถ้วยล้างจานให้เพิ่น อันนี้แกงแล้ว แล้วเป็นจั่งใดพี่น้อง หน้าตาแกงปลากระป๋องใส่เห็ดใส่วุ้นเส้น อื้อ น้ำลายไหล แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็นัว จั่งแม่นคัก อืม อันนี้ให้อ่าเสี่ยวตักข้าวให้ ให้เชฟตักข้าวให้ คาแต่ลมนำผู้เพิ่นก็ได้
เอาทอละพี่
นางโสดเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่งในทางนั้นมันข้าวเย็นทางนี้ข้าวร้อนโตก็แบ่งครึ่งๆร้อน
อ้าว ตักทางใดก็บ่คัก ซี้เอา อยากกินวางใดก็ซี้เอา เชฟเพิ่นก็ตักให้ แต่ละมื้อก็สิพากันกินแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย สี่สาว ผู้หญิงอยู่กันห้าคน อีกยายหนึ่งเลาแยกกินต่างหากเนาะ ซุมเราก็กินกันสี่คน ก็ไคแหน่บ่เปลืองปานใด เพราะว่าซื้อหยังมาก็หารสี่ มันก็เบาลงแหน่พี่น้องเอ้ย
เอากินกินเฮ้ยเอ็งสิจ้องแต่หมอ
ค่ากับข้าวก็เบาลงแหน่ สบายดีเธอหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยถ่ายอะไรเดี๋ยวได้บัดนี้บ่ได้ตัดต่อได้บัดนี้ กินข้าวพี่น้องเลย
น้ำหนักลงบ่
อุ้ย
นี่รวม
เกือบ
ใช่ที่หุ่นดี
อีกบ่
เกือบตกอีกเลยนะ
เออหุ่นดีนี่หว่า
แย่งกล่องแย่งตั้งกล่องเลย
เดี๋ยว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  มันเรื่องอีหยังแชทบอลหนึ่งโทรบอลหนึ่งมันเรื่องหยัง
ห้าสิบไป
เฮ้ย
เรื่องอีหยัง
อันนี้แอบนะ
โอ้ จังสั่นบ่
เพิ่นผู้คุยกับผู้บ่าวสำน้อยสำใหญ่นี่ก็เฮ้ยปาด
เอ็งบ่เฮ็ดกัน
เฮ้ยเฮ้ยระวังเฮ้ย ซอยเองแน่
เอานอน
ตั้งแต่มาเกาหลีพี่น้องเอ้ย
ฮะ
บ่มีหนแนวท่าหนาบ่ฮู้ว่าเพิ่นไปซื้ออีไส
อืม
อ้าว
วันนี้โอ้ยเพิ่นสิไปนอนเพิ่นกี่ทุ่ม
สิสอดแชทเฟซบ่จังสิได้ปิด WhatsApp
ไป เศร้าโพ
ไผฮู้กะ
กลางเว้นนี่เริ่มเพิ่นเฮ็ดเวียก
แนะนำ Mẹ น้องเดือนหน่อยเด้อไปซื้อไสพี่น้องเอ้ย
ไถนาอยู่หน้าพุ่น
แนวท่าหนา
หน้าดำดำเลยนะ
อืม
อืม
เป็นผู้หญิงลำบากเนาะ
จะนอนจักโมง
หน้าดำก็อายหมู่
ผู้ชายน่ะเขาจะบ่ได้ทากันหนาบ่ได้ดำ
หน้าดำเขาก็บ่ได้สนใจเนาะ
ใครดอกเพิ่นตื่นสายเขางานจักโมง
อืม เฮาก็อบอยู่ได้เลยมันหักดำ
เว้าแล้วก็ แถวน้อยตัวนั้นน่ะบ่แล้วซ้ำ
เออ ไอ้ติ
แค่น้อยใช่
แล้วแล้วบ่วะเออแล้วแหละ แล้ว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 
เรือเดือนเท่าไดวางแล้วนี่ หาค่าน้ำค่าไฟ
ยาย เบาลงอีกนะยาย
อืม
เอ่อ ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย เจอแจ็คพอตตลอด สู่เจ้ให้กูเมื่อ
มื้อนี้แล้วเองบ่ถือเกหายแต่ผู้อื่นถือ เนาะเอื้อย
ถึงให้ สอดที่หนึ่งตอนเช้า บ่ถือสุดกันพ้นไป
ไผถือ
เฮ็ดยัง
เพราะว่า
ไผถือผู้ชายนะ
เบิกในอันเรื่องเลย
อืม เสียงเสียง
พยากรณ์อากาศ
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่มีฝน ก็เลยบ่ได้ถือไปบัดนี้มันหมอกตกแห้งมันเปียกเพิ่นให้ชุดอ่าเพิ่นให้ใส่ชุดกันฝน
บ่บ่บ่
อืม
ได้กินแล้วบ่จ้ะ
ข่าวเว้า
มื้อหน้าสิฮ้อนสิหนาวถือไปอย่างเดียว
อืม
ไผก็สิรู้จักว่าหมอกเพิ่นสิหลาแบบนั้นเนาะ
ถ้าบ่ได้ใส่เพิ่นก็ฮ้ายเฮาอีก
อื้อ ไผสิรู้ว่ามันสิหนักสิหนาปานนั้นหมอกก็ได้
ยังทันได้กิน เบิ่งเงินว่าสิได้เท่าใดถ้าได้เดือนเดือนสองบาทเนาะ
เสื้อผ้าก็ของตัวเนาะกระโตกับตัวเองเนาะ
ให้เฮาไลฟ์สดอันนี้บางคำเนี่ยมาซื้อขนมมาให้เฮาพี่น้องเอ้ย สงสัยย่านเฮาหนีปะ
อืมต้นหัก
เพิ่นกับ
ค่าน้ำค่าไฟเท่าใดเลย
เพิ่นกับแพงเฮาอยู่
จักแพงแบบใดบ่
มันจักแพงแบบใดคือตบหัวได้รูปหลังหากก็ใกล้กว่า
แอนแบบให้ เอ้า
เอื้อย
ตบแล้วบ่รูปเนาะเอ้ย
เอื้อย ขอบใจเด้อเอื้อยสาวไว้แล้วเนี่ย
หาวเลย
อย่ายุ่งกับกูเราอะ
พี่พี่บอลเฮาพี่ใส่สากเขาอยู่พี่นี่นี่เฮาเสียบแล้วนี่มีแต่เจ้าสากลง
สุกอยู่บ่ไข่
บ่
สุกโพดบ่
มันดุบดิบดุบดิบ
แล้วหมอน่ะ
อืมเอานะ
ตบหัวเลยรูปหลังก็ใครกว่าเขาบ่รู้ใครกว่าเขาตบหย่ออย่างเดียว
อ่ะ ตบเลยอย่างเดียวบ่
อืม
ยังมาลูบนะไข่อยู่
อืม
ยายเอาแม่ไข่สองหน่วยนี่
อืมต้มเหือเจ้านั่นน่ะ
ต้มเพื่อนี่ เดี๋ยวน้ำเปลืองแก๊สเขาต้มหลายเทื่อซั่นดอก
บางคำนี่ก็
ก็ได้ต้มให้ต้มเพื่อก็โลดแม่นบ่
จัดสดนางให้ผู้ชายอีก
ฮะ
โอ้เรายืนเบิ่งตั้งแต่เถื่อ
บ่
ยืนเว้ากันเฉยอยู่
ท่านได้ไปทางใด ไปแต่นี่นี่แหละมึงซื้อกับข้าว
เขาบ่เฮ็ดนี่แหล้วเขาก็บ่ได้สังเกต
อืม โอเคยืน
ของเราจักมาตอนใดบ่
มันหนาไหล
โอ้ย
บ่เรา
อืม
ปลาเบิด
เฮานี่บ่ได้หยุดพอวัน
ฮะ
ได้บ่
เองใส่ร่อนบ่จองห่อให้กี่ไว้ใจห่อหนึ่ง
อืม <coughs> เจอลายสอดอะไรเมื่อนี้
บริษัทเดียวแล้วกับเจ้าสุดใจ
เองเบาหูมันนะ มันแต่ละเอิญไปบอกงานกัน
เมื่อวานจักสอดเฮ้ยเมื่อวานนี่ หลายเติบอีก
เมื่อวานนี่
เราเว้นหัวน้ำผู้ชายอะไร
ฝนตกก็แล้วพักเขาเดียวก็
เราไปวินหัวยัง
ไม่มวนเว้นหัวกับเด็กน้อยผู้ชายนี่
ลง
เขาดื้อโพด
อืม
เบิ่งเงินออกได้
บ่
สาวจอนนี่จมจมอย่ากลับเป็น เฮ็ดบ่คือเก่าแล้วได้นี่เพิ่นว่าเวียกตัวนี้มันยากได้บาทนี่
ได้เสร็จโม
ตัวนั้นง่ายกว่าสบายกว่าได้บาทนี่ อืม เอ็งหัวจักเขาผู้เดียว
อ่า
สิไปหัวได้ตะกี้ว่าว่าเวียกง่ายๆ
บ่หานอนผู้เดียวเมื่อคืนนี่ก็ให้ไปนอนนำผู้เข้มผู้เจ้าก็ให้ไปนอนนำบ่ได้ไป
เฮาก็ยังว่าเออ เริ่มสิ้นแล้วเนาะ
เออ
เราบ่ปากนะก็แล้ว
บ่ปากก็แล้ว
เฮ็ดไป
เขาออกนอนหน้าเบิด
ผู้หญิงน่ะเพิ่นบ่ค่อยฮ้ายดอก
เออเขาออกนอนหน้าเบิดนอนเฮือนผู้เข้ม
บ่ค่อยให้ หน่อยนักเพิ่นสิให้
เราซ่อมแต่ผู้ชาย
บ่อยากหานให้นอนเขา ย้าย
อืม แกงปลากระป๋องใส่วุ้นเส้น
นอนในเฮือนเขา
แซ่บเฮ้ย
เฮือนเอง นอนเฮือนเองบ่บ้าน บ่หันให้นอนย่านยายหากะเสียเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเท้าคือเสือกคุ้ยนี่เบิ่งดู
อืม
มันเป็นอะไรแท้นี่นี่นี่
อืมนอนผู้เดียว
ไผ่ใหม่บ่หมู่
ไผ่เริ่มแก่แดดแล้วเว้ยใหม่แล้วกันเท้าคือเสือกคุ้ย
อืมเองว่ะลิงหันไปเบิ่งเราแล่นมับบ่
นอนเฮือน